ต้องบอกว่าทำเอาสะเทือนใจหัวอกคนที่มีลูกน้อยตามๆกันนะคะ เมื่อกุ้งพลอยค่ะ หรือว่าคุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะคะ อดีตภรรยาของพระเอกดังในตำนานค่ะ อย่างคุณหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ที่เป็นที่ทราบกันดีนะคะ ว่าทั้งคู่ค่ะได้ตัดสินใจยุติสถานะ หลังมีในเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะเข้ามาเกี่ยวข้องจนกลายเป็นมหากาพย์ครั้งใหญ่หน้าสื่อนั้น ซึ่งคุณหนุ่มศรรามนะคะ ก็มีการให้คุณกุ้งพลอยค่ะ ได้เจอหน้าลูกสาวน้องวีจิเนี่ยเป็นครั้งคราวตามข้อตกลงเท่านั้น และต้องบอกเลยนะคะว่าทำเอาชาวเน็ตค่ะ กลับมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันอีกครั้ง เมื่อก่อนหน้านี้นะคะน้องวีจิค่ะลูกสาวนะคะ มีการป่วยหนักเข้าโรงพยาบาล โดยที่มีคุณพ่อศรรามเนี่ยดูแลอย่างใกล้ชิด ก่อนล่าสุดนะคะ กุ้งพลอยค่ะ นั้นก็ได้มีการหอบข้าวของนะคะ มาเยี่ยมลูกรักดวงใจที่โรงพยาบาล แต่กลับต้องเข่าทรุดค่ะ เมื่อมาเนี่ยเราไม่ได้เจอกับลูกสาว ก่อนเธอนั้นนะคะ มีการเผยภาพสะเทือนใจค่ะ ที่หอบเอาข้าวของนะคะ มาฝากลูกแล้วก็ได้ฝากไว้เพียงแค่ป้อมยามค่ะ ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตนะคะ เข้ามาติติงศรรามค่ะ ว่าทำไมถึงกีดกันแม่ลูก งานนี้นะคะ บอกเลยว่าชาวเน็ตค่ะ คอมเมนต์เดือดค่ะ เรียกได้ว่าหลายคนนะคะ ที่ติดตามครอบครัวนี้ค่ะ ก็คงจะทราบกันดีนะคะ ว่าหนุ่มศรรามค่ะ หลังจากมีการเลิกรากับอดีตภรรยานะคะ เนื่องจากประเด็นของเงินค่ะ ที่ถูกถอนออกจากบัญชี สี่แสน บาท จนหนุ่มศรรามนะคะ มีการเข้าไปแจ้งความ แต่สุดท้ายเนี่ยกลับไม่มีอัปเดตความคืบหน้า ก่อนที่ต่อมาค่ะ ก็ถอนแจ้งความนะคะ เพราะกลับพบว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยเผยให้เห็นว่ามีภาพอดีตของภรรยาค่ะ เป็นผู้กดเงินออกไป โดยหลังจากจบความสัมพันธ์ลงนะคะ ทั้งคู่ค่ะก็ได้มี หก ข้อตกลงหลังใบหย่าด้วยกันนะคะ โดยข้อตกลงในการหย่าของทั้งคู่ค่ะ มีการระบุไว้ดังนี้ ข้อหนึ่งค่ะ ทั้งคู่หย่ากันด้วยความสมัครใจ ดังได้นำหนังสือสัญญาการหย่ามาแสดง และได้แนบติดตัวพร้อมบันทึกนี้แล้วสอง คู่หย่าได้แต่งงานอยู่กินกันเป็นเวลา สอง ปี มีบุตรเป็นจำนวนหนึ่งคน ได้แก่เด็กหญิงวีจิเทพพิทักษ์ เกิดวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยคู่หย่าทั้งสองฝ่ายตกลงให้เด็กหญิงวีจิเทพพิทักษ์ อยู่ในอำนาจการปกครองของคู่หย่าฝ่ายชาย สาม เรื่องค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตร คู่หย่าฝ่ายชายเป็นผู้จ่ายเงินค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรแต่เพียงฝ่ายเดียว สี่ เรื่องทรัพย์สินตกลงกันเองไม่ประสงค์บันทึก ห้า เรื่องหนี้สินไม่มี หก เรื่องข้อตกลงอื่นไม่มี และในเรื่องของการเลี้ยงดูลูกนะคะ หลายคนค่ะก็คงจะทราบกันดีนะคะว่าน้องวีจิค่ะอยู่ภายใต้การดูแลของหนุ่มศรราม โดยกุ้งพลอยค่ะจะมีสิทธิ์ได้เจอลูกสาวเนี่ยแค่ตามตกลงเท่านั้น และก่อนหน้านี้นะคะ คุณศรรามค่ะก็เคยได้เปิดใจนะคะว่ากุ้งพลอยเนี่ยได้เจอลูกเนี่ยได้เดือนละสองครั้ง แต่เมื่อได้กลับมาคุยกันใหม่และตนเนี่ยก็ได้พิจารณาถึงความเหมาะสมแล้ว ก็อยากให้อีกฝ่ายได้มีโอกาสเจอลูกได้มากขึ้น ก็ขยับระยะเวลาให้กุ้งพลอยได้พบลูกเดือนละสี่ครั้งแต่ถึงอย่างไรนะคะ ถึงแม้จะมีการบอกว่ากุ้งพลอยค่ะ นั้นได้สิทธิ์การเจอลูก แต่เธอนั้นค่ะก็มักจะออกมาโพสต์ข้อความนะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอค่ะที่ดูเหมือนจะยากเย็นในการได้เจอกับลูกสาว ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเมื่อช่วงต้นปีที่แล้วค่ะเธอนั้นนะคะก็เคยได้โพสต์คลิปวิดีโอค่ะขณะวิดีโอคอลกับลูกสาวน้องวีจินะคะซึ่งน้องวีจิเนี่ยก็มีอาการร้องไห้อย่างหนักเพราะว่าอยากคุยกับแม่อยากอยู่กับแม่ซึ่งคุณกุ้งพลอยนะคะก็ได้มีการแนบข้อความวิดีโอเอาไว้ว่าอยากคุยกับแม่แม่คิดถึงแม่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 คิดถึงลูกมากนะวีจิรู้ไหมแม่แม่ตายแทนลูกได้แม่แม่กรีดเลือดออกมาเป็นวีจิ ซึ่งเธอนั้นนะคะก็ยังมีการระบุข้อความอีกว่าไม่นานลูกรักไม่นานเชื่อแม่รักลูกมากนะลูกแม่ทำงานลมหายใจเข้าออกคือวีจิแม้แต่เดินลงพื้นที่ในตลาดทุกตลาดสิ่งแรกที่แม่มองหาคือของเล่นให้ลูกแม่หอบหิ้วขึ้นเครื่องบินกลับมาฝากลูกแม่ทุกครั้งด้วยความรักและคิดถึงแม่แม่ไม่เคยคิดจะไม่โทรหาลูกโทรหาตลอดแม่ทำงานเหนื่อยขนาดไหนแม้เวลาที่มีให้แม่ได้คุยไม่มากแต่แม่ไม่เคยลืมลูกนะคะรักลูกที่สุดฟ้ากำลังเปิดทางให้เราใครก็ขวางทางเราลำบากแล้วล่ะทีนี้ถึงจะสอนให้เขาต้องแข็งแกร่งสักแค่ไหนแต่ธรรมชาติของเด็กก็รักและคิดถึงแม่อยู่ดีค่ะเปิดใจยอมรับและแก้ไขจุดนี้ให้ดีเพื่อลูก และภาพล่าสุดใน ไอ จี ของเธอนะคะที่ได้มีการคุยกับลูกสาวค่ะก็ได้ถูกอัพเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะโดยกุ้งพลอยค่ะได้มีการระบุข้อความว่ารักย่าๆให้เป็นที่หนึ่งคู่ไปกับป๊าป๊านะลูกก่อนที่จะกลายมาเป็นประเด็นนะคะเมื่อ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะด้านคุณหนุ่มศรรามนะคะก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอค่ะขณะป้อนอาหารลูกสาวอยู่ในโรงพยาบาลพร้อมมีการระบุข้อความว่า อาร์ เอส วี เล่นซะงอมเลยค่ะวีจิป๊าป๊า หลังจากนั้นค่ะเพื่อนสนิทอย่างคุณมอสปฏิภาณนะคะก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ว่าพ่อสู้ๆหลานหายไวๆมีอะไรให้ช่วยโทรมาและนักแสดงรุ่นใหญ่นะคะอย่างคุณตุ๊กเดือนเต็มค่ะก็ได้มีการเข้ามาให้กำลังใจว่าขอให้หายนะลูกคุณยายส่งกำลังใจมาให้นะคะ ก่อนคุณศรรามค่ะมีการโพสต์คลิปวิดีโอลูกสาวนะคะที่ดูว่ามีอาการสดใสขึ้นค่ะพร้อมมีการระบุข้อความว่าชิ้นปิ้งไหมคะชิ้นปิ้ง และล่าสุดนะคะเมื่อคืนนี้ค่ะคุณกุ้งพลอยนะคะเมื่อทราบข่าวอาการป่วยของลูกสาวค่ะก็ได้มีการมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลก่อนโพสต์ภาพนั่งเข่าทรุดนะคะหอบข้าวของมาเยี่ยมลูกสาวค่ะแต่เธอนั้นนะคะก็ไม่ได้เจอลูกสาวค่ะเพราะว่าคาดว่าน่าจะออกจากโรงพยาบาลแล้วแล้วก็กลับไปอยู่ที่บ้านแล้วโดยเธอนั้นนะคะมีการโพสต์ระบุข้อความว่ามาไม่เจอลูกโรงพยาบาล และอีกภาพนะคะเป็นภาพที่เธอค่ะนำขนมนะคะแล้วก็ของเล่นค่ะมาฝากให้กับลูกสาวที่หน้าป้อมยามโดยเธอนั้นก็ได้มีการระบุข้อความว่ามาเยี่ยมลูกได้แค่นี้ป้อมยามและเธอก็ยังมีการโพสต์ภาพอีกภาพหนึ่งค่ะที่เป็นภาพที่ซูมไปในมือของยามนะคะที่มีการรับของเธอค่ะไปให้ลูกสาวซึ่งก็จะเห็นว่ามีขนมแล้วก็ของเล่นนะคะโดยเธอค่ะมีการระบุข้อความว่าแม่รักลูกมากนะวีจิอีกทั้งเธอค่ะยังมีการใส่เพลงประกอบนะคะอย่างเพลงคนดีไม่มีวันตายโดยในเนื้อเพลงนะคะก็มีการระบุเนื้อหาว่าแม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้มันจะเป็นเช่นไรก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไรไม่ได้หวังให้ใครจดจำท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายค่ะหลังจากเห็นคลิปนี้นะคะโดยมีการเข้ามาคอมเมนต์ว่าเห็นสภาพแม่ไปเยี่ยมลูกที่โรงพยาบาลกลับไม่เจอไปบ้านก็ไม่ได้ไงศรรามเคยพูดว่าวีจิยังไงก็ลูกกุ้งพลอยเขาแม่ลูกกันกลับกีดกันไม่ให้แม่ลูกเขาเจอกันบ้างคะศรรามถึงจะเลิกแต่ทำไมศรรามถึงทำได้ขนาดนี้ให้กุ้งพลอยทำหน้าที่แม่บ้างเจอบ้างเขาเป็นแม่ลูกกันค่ะทำไมไม่ดูคู่รักที่เขาเลิกกันร่วมกันดูแลลูกด้วยกันคะเห็นใจคนเป็นแม่อย่างกุ้งพลอยค่ะลูกวีจิไม่ใช่สมบัติของใครคนใดคนหนึ่งนะคะน้องวีจิต้องการแม่บ้างทำแบบนี้ลูกจะมีปัญหาแน่ถ้าโตขึ้นมาเขาก็จะรู้เรื่องทุกอย่างระหว่างพ่อและแม่ค่ะไม่เห็นด้วยกับการกระทำศรรามที่เอาลูกไว้กอดคนเดียวค่ะ ไปโหนกระแสเลยค่ะกีดกันทำไมนักหนาถ้าเป็นแบบนี้เกินไปนะคะแม่ลูกกันไม่ให้เจอกันค่ะบางทีผู้ชายทำเกินไปนะ เข้าใจคุณหนุ่มค่ะเข้าใจมากด้วยน้องอยู่กับพ่อเจอแต่สิ่งสวยงามน่าเห็นใจนะลูกป่วยยังไม่ได้มาดูแลเวลาน้องอยู่กับคุณแม่ดูสดใสร่าเริงน่ารักขอให้น้องหายไวๆรอน้องโตอีกนิดน้องน่าจะเข้าใจเป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะอดทนและทำดีต่อไปเหมือนดั่งเพลงนี้น้องโตขึ้นมาต้องมาหาแม่แน่นอนบุญจะส่งผลจากการกระทำของเราในวันข้างหน้าแน่นอน น้องโตขึ้นน้องจะตัดสินใจได้เองไปหาพ่อหรือแม่ได้เองค่ะสู้ๆและอย่างไรก็ตามนะคะก่อนหน้านี้เพียงหนึ่งวันค่ะด้านสาวกุ้งพลอยนะคะก็มีการโพสต์ภาพค่ะขณะอยู่ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางอีกด้วยเพราะมีการใส่เพลงประกอบอย่างเพลงแล้วมันจะผ่านไปซึ่งชาวเน็ตนะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่ว่าจะอย่างไรบุตรเป็นบุตรอันชอบธรรมของมารดาสู้ๆนะคะสู้แบบนี้ถูกต้องที่สุดแล้วค่ะวันหนึ่งลูกโตลูกจะเข้าใจว่าแม่สู้เพื่อลูกขนาดไหนความรักของแม่ยิ่งใหญ่เสมอเป็นกำลังใจให้นะขอให้ได้รับความยุติธรรมจากศาลหายากครับที่ศาลให้สิทธิบิดาแทนมารดาดูแลแสดงว่าศาลเห็นข้อบกพร่องฝั่งมารดามากกว่าไหนว่าพี่หนุ่มเลิกปิดกั้นแล้วไงเห็นข่าวน้องวีจิไม่สบายได้ไปเยี่ยมไหมคะหัวอกคนเป็นแม่เห็นลูกแต่ไปหาลูกไม่ได้กอดไม่ได้อย่างเจ็บสู้ๆนะคะแม่น้องวีจิไม่เข้าใจจริงๆว่าจะไม่ให้แม่กับลูกเขาเจอกันหรือไปอยู่ด้วยกันเพื่ออะไรผู้ชายแบบนี้มันมีอยู่บนโลกด้วยหรือเหมือนคนไม่เต็มว่ะพ่อพระเอกเป็นพระเอกในจอแต่นอกจอใจทำด้วยอะไรไม่รู้นะพูดในฐานะคนเป็นแม่นะอุ้มท้องมา และงานนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าชาวเน็ตนะคะก็ยังมีการคอมเมนต์กันอย่างดุเดือดค่ะแล้วก็มีการให้กำลังใจสาวกุ้งพลอยกันอย่างมากมายขณะที่ก็ยังมีการติติงหนุ่มศรรามนะคะที่ถึงแม้ลูกป่วยค่ะก็ยังไม่ได้เจอแม่ทั้งนี้นะคะเราก็ต้องรอหนุ่มศรรามค่ะได้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงกับเรื่องนี้และสุดท้ายนะคะทีมข่าว TOP DARA ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองฝ่ายนะคะและหากมีความคืบหน้าอย่างไร TOP DARA ไม่พลาดอัปเดตแน่นอนค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ